สวัสดีทุกท่าน หาอยู่หากินเหมือนเดิมกลับมาถึงบ้าน นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่จะรวยหรอกฮะ หาไปพอให้มีอยู่มีกินไปวันๆ เออ พอได้ห้าบาทสิบบาทพี่น้องเอ้ย ไป เออ เอา หาอยู่หากิน ไปต่อกุ้งนะท่าน ออเดอร์มันจอเยอะอยู่ มีออเดอร์สั่งจองเยอะ ต้องรีบไปต่อกุ้งส่งออเดอร์ก่อน เออ เดี๋ยวไปใส่ ตรงนู้นก่อนนะท่าน เนาะไปใส่ตรงนู้นก่อน แล้วค่อยมาใส่ตรงนู้น โอ้นกตัวใหญ่มากเลย แถวนี้เลยที่เขาที่เขาเจอไอ้เข้นะท่าน สังเกตดูดีๆเดี๋ยวมันจะเห็น ดูก่อน แถวนี้แหละที่เขาเจอนะ เออ เดี๋ยวสังเกตดูดีๆนะท่านอาจจะเจออีก นี่ผมก็ได้ติดป้ายประกาศแล้วล่ะ นี่ ติดป้ายประกาศ ระวังจระเข้ดุ แม่น่าจะลองสักตัวหนึ่งนะ ลองใส่ดักกุ้งตรงนี้ดูเนาะ เฮ้ยแต่ว่าฝั่งโน้นน่าใส่นะท่าน เออฝั่งโน้นน่าใส่นะ ว่าฝั่งโน้นมีหญ้า เออไปใส่ฝั่งโน้นลองดูเนาะ มันมีพวกหญ้าพวกอะไร น่าจะมีกุ้งนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยไปลองฝั่งโน้น ฝั่งนี้มันไม่มีหญ้า วันนั้นที่ผมใส่มองเนี่ยผมใส่มองตรงนี้แหละทุกท่านนี่ตรงข้างหน้านี่แหละ ที่ว่ามองมองใหม่ๆเปิดซิงใหม่ๆเลย ขาดสะบั้น เนื่องจาก จระเข้มันเข้ามันติดพอดี นี่ตรงนี้ นี่ ที่ผมใส่มองวันนั้นนะตรงนี้ แล้วมองใหม่ที่ผมขาดเลย ผมที่ได้บอกถ้ามันมีปลาเนี่ยมันน่าจะมีเกล็ดปลาเนี่ยติดอยู่ใน มองสักนิดนึง เพื่อให้รู้ว่ามันเป็นปลาโดยส่วนใหญ่ แต่นี้ไม่มีเกล็ด นะผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันขาด อืม ดูนกนะท่านเพียบ อันนี้ก็เป็นรถไถ นะพ่อนะเอามาสูบน้ำอยู่ตรงนี้ อืม นี่ผมมาใส่ มองอยู่ตรงนี้แหละมองขาดสะบั้นเลย ขาดรูเท่าควายนี่แหละ มองใหม่มันไม่น่าจะขาดขนาดนั้น มันเหนียวนะมองนะ ว่าง่ายปลาเท่าขาเท่าแขนเนี่ยเอาอยู่นะทุกท่าน มันไม่น่าจะขาด นะแต่ว่ามันขาดไปแล้ว เออ เนี่ยน้ำตรงนี้มันจะไม่ไม่ลดเลยนะทุกท่านมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดเลย เพราะว่า อ่ามันมันเชื่อมต่อกับลำห้วยใหญ่ มันเชื่อมต่อกับลำห้วยใหญ่ มันก็เลย เต็มอยู่ตลอด นี่ตรงนี้ที่มองผมขาดตอนนั้นอะ ขาดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ อืม วันนี้เราไม่ใส่แล้วมองเราใส่อันนี้ กุ้งมันน่าจะไม่เข้านะถ้ามีจระเข้จริงๆมันน่าจะไม่เข้า ที่ดักกุ้งของเรา คนละภาคส่วนกัน อ่ะใส่ตรงนี้สักกี่ตัวดี ไม่ได้ใส่นานแล้วตรงนี้ ใส่ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ ใส่สี่ตัว ฝั่งโน้นจะเป็นของคุณยายขายหอย มันๆเด้อพี่น้องเอ๋ย โน่นฝั่งโน้นจะเป็นของคุณยาย ขายหอยฝากธนาคาร เห็นไหมโน่น เกเรอยู่บนฝั่งโน่น แกยังไม่ได้เอาลงน้ำนะท่านโน่น เห็นไหม ของคุณยายยังไม่ลง ของเราลงก่อน ลงก่อนได้เปรียบ คนละฝั่งไม่เป็นไรหรอก มาใส่จุดนี้สี่ตัว นะ ใส่สี่ตัว อ่ะก็ไปใส่ที่อื่นต่อ เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีเหลือเกินดีจนหนาวแล้วตอนนี้ มันจะมีกุ้งหรือเปล่าไม่รู้นี่ ไม่ได้มานานแล้วตรงนี้ ตั้งแต่วันที่ผมโดนจระเข้เข้ามอง มองขาดสะบั้นผมก็ไม่มาอีกเลย เออ หมดไปสี่ตัวแล้ว เหลืออีกประมาณ สิบหกตัวสิบเจ็ดตัว ทั้งหมดมันมียี่สิบเอ็ดตัว นะท่าน ฝากไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเดินทางต่อไปใส่ตรงนู้นอีกนะ